สุขสบายดีพี่น้องจ้า มื้อนี้พบพ้อกับบ่าวจอนนี่คือเก่าจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาเกี่ยวข้าวซ้ำมื้อสุดท้าย เกี่ยวแล้วก็สิปั่นจ้า และนี่พี่น้อง ปลาอีพ่ออันเอาอยู่ห้วยจ้าพี่น้อง ห้วยมันคอนจ้า ได้ปลางามๆ จ้าพี่น้อง เอาไปเฮ็ดก้อยกินสวยเนาะ นี่นะจ้า ข้าวก็เกี่ยวสิแล้วมื้อนี้ล่ะพี่น้อง เกี่ยวแล้วก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็เตรียมปั่นเลยจ้ะ อันนี้เป็นกบใส่ข้องได้อันใส่เอาตุ่มเดียวก็ได้กบสามตัว เอาไปแจ่วกินสวย
ให้แล้ว
นี่ขึ้นมาเถียงแล้วเตรียมแจ่วกบจ้ะ ดังไฟข้างน้ำ อันนี้แม่กำลังซ้อมปลาเฮ็ดก้อยอยู่จ้ะพี่น้อง ปลาขาวงามๆ บ่
ไปพาเดี๋ยวไปนอนอยู่พุ้น กินเบิดแล้วบ่ห้อย พาเดี๋ยวมาหา ล้างแล้วแม่มือหา
เจ็บคอบ่เซาจักเทื่อจ้าพี่น้อง เป็นหวัด หวัดลงคอจ้ะ นี่กำลังซอยกันซ้อมปลา เฮ็ดก้อยกินแซ่บๆ ยามสวย นี่เสร็จแล้วพี่น้อง มีอ่อมปลา แจ่วกบ คั่วผัก แล้วก็นี่ก้อยปลาจ้ะพี่น้อง ส้มผักนำ แล้วก็ปิ้งกิน ส้มผักกินกับปิ้งปลา มา มาพี่น้องจ้า มากินข้าวสวยนำกันจ้ะ มื้อนี้เพิ่นมาเกี่ยวซอยเกี่ยวข้าวพี่น้อง เกี่ยวแล้วก็กินข้าวอิ่มก็เตรียมลงปั่น นี่หมกมิ่มพี่น้อง หมกมิ่มแล้วก็หมกมันจ้ะ เตรียมลงไปปั่นข้าวบาดนี้ นี่กำลังสิเริ่ม เริ่มแล้วจ้ะพี่น้อง เอากระดุดออก ดุดอันนี้ออก ปั่นข้าวใส่นี่จ้ะพี่น้อง นี่ละกองข้าวพี่น้องเอ้ย เกี่ยวเป็นเดือน จะได้จักเป่าบ่ มีแต่ข้าวลีบหลายจ้ะพี่น้อง ข้าวบ่เป็น หญ้าหลาย คือพี่น้องเห็นน่ะ ซ้อมเอาเทื่อละเส้น นี่กำลังสตาร์ทเครื่องแล้ว กำลังเตรียมปั่น เสียงดังจักหน่อยจ้ะพี่น้อง เสียงอยู่นี่ก็ค่อยเนาะ เว้าก็แบบบ่ดัง เจ็บคอจ้ะ ดังสุดส่ำนี้เลย สู้เสียงรถปั่นบ่ได้ดอกจ้าพี่น้อง สอนข้าวพี่น้องไหลออกมา มาลุ้นกันว่าจักสอบจักเป่าจ้ะพี่น้อง ปีนี้เกี่ยวแล้วจ้ะพี่น้อง ได้ทั้งหมด 31 เป่าจ้ะพี่น้อง กองข้าวบักใหญ่ 31 เป่า มีแต่ข้าวลีบ อีพ่อเอาเมือแน่ละจ้าพี่น้อง อันนี้ก็คือยังเหลืออีพ่อบ่ได้เอาแก่เมือ รถไถเมือแน่แล้ว 10 ปลายเป่า แล้วจอนนี่ก็กำลังกลับบ้านจ้าพี่น้องจ้า กำลังกลับบ้านจ้ะ เอางัวเมือเฮือนนำ เกี่ยวข้าวแล้ว แล้วก็พี่น้องเมือเลี้ยงอยู่บ้านจ้า สุดท้ายนี้จอนนี่ก็กราบคำว่าสบายดีจ้า